ครับวันนี้ผมก็ประสบปัญหา <coughs> ถ่านรีโมท altis นะครับ สองพันสิบสี่ ของผมมัน ถ่านหมด ผมต้องใช้กุญแจเนี่ย ไปเปิดปิดแมนนวลเอานะครับ มาสักสัปดาห์หนึ่งแล้วนะครับ ผมก็เลยหาวิธี ที่จะเปลี่ยนมันนะครับ ก็ อ่ามันก็เปลี่ยนง่ายๆนะครับ ถ้าเราไปให้ร้านก็เสียตังค์เยอะ วันนี้ก็อุปกรณ์ก็ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ ที่มีก็คือหาได้ตามบ้านนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่พร้อมเท่าไหร่นะครับ จริงๆก็ใช้แค่ไขควงแบนตัวเดียวก็พอ ด้านหลังนะครับ ฝาหลัง <coughs> ของกุญแจนะครับ ด้านหลัง ที่มีโลโก้โตโยต้านะครับ จะมีช่องให้ ให้แงะนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็ใช้ไขควงแบนหรืออุปกรณ์แบนๆเข้าไปแงะขึ้นมาได้เลยนะครับ อ่า มันก็จะเปิดออกมาอย่างนี้ นะครับ มันก็จะเจอนะครับ ตัวฝาครอบแบต มันก็จะมีรหัสแบตนะครับ อย่างตัวนี้ <coughs> ของ altis นะครับ มันก็จะเป็นตัว ซี อาร์ หนึ่งหกสองศูนย์ นะครับ ก็เราก็หาตัวปลายแบนๆนะครับ มาเปิดมันนะครับ ผมก็ หาเท่าที่มีนะครับ วันนี้ ก็จิ้มมันลงไปนะครับ แล้วก็หมุน แล้วก็งัดนะครับ งัดออกนะครับ นะครับ ผมจะงัดออกให้ดู มันไม่ใช่เป็นเกลียวนะ มันเป็นแค่โอลิง โอลิงกันน้ำนะครับ เผื่อมันโดนไอน้ำหรือ โดนน้ำหกใส่มันจะได้ไม่เข้าไปในตัวแบตเตอรี่แผงวงจรนะครับ เราก็จะเห็นแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็น ซี อาร์ หนึ่งหกสองศูนย์ สามโวลต์นะครับ อ่า เราก็ ทำการ แงะมันออกมานะครับ ก็ใช้ไขควงแบนเล็กเหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะมีตัวนี้ อ่า อ้าว ไม่ออกซะงั้น นี่เป็นมีดเล็กๆนะครับ <coughs> มันก็จะมีแง่งสองแง่งตรงนี้นะครับ เราสังเกตดูแล้วจะมีรูให้จิ้มอยู่ฝั่งตรงข้าม นะครับ มองเห็นกันไหมครับ แล้วก็เอาแหลมๆเล็กๆจิ้มเข้าไป งัดมันขึ้นมาออกแล้ว นะครับ นี่คือถ่าน อันนี้จะเป็นของ Panasonic ซี อาร์ หนึ่งหกสองศูนย์ สามโวลต์ นะครับ แล้วก็ อ่า ไปหา ถ่านมาเปลี่ยนนะครับ ซึ่งผมไปหามาได้นะ เป็น Panasonic ซี อาร์ หนึ่งหกสองศูนย์ ลิเธียมแบตเตอรี่ สามโวลต์นะครับ ราคา สามสิบห้า บาทนะครับ อืม เราก็จะแกะออกมาเปลี่ยนเลยนะครับ อ่า เปลี่ยน อ่า เราก็ได้แล้วนะครับ ของใหม่ ขอแค่รหัสมันตรงกันก็ใช้ได้นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็จิ้มลงไป นะครับ ใส่ด้านเข้าไปในแง่งสองแง่งนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยกดลงไปก็เข้าแล้ว คือเรียบร้อยแล้ว อ่า นะครับ ส่วนตัวนี้ ฝา กันฝุ่นกันน้ำนะครับ เราก็กดลงไปเฉยนะครับ แค่นี้ เสร็จเรียบร้อย ก็ปิดฝาคืนนะครับ ใส่ด้านนี้ลงไปนะครับ แล้วก็กดกรึบ อ่า เป็นอันใช้งานได้ เรียบร้อยแล้ว อ่า พร้อมใช้งาน